<coughs> ไปติดเก่งซะแล้ว <laughs> ไปติดแม่นซะแล้ว <laughs> เมื่อวานเป็นไงฮะ <sighs> เมื่อวานที่หนูวิเคราะห์นะฮะ วิจารณ์ไปเป็นไง อืม <laughs> ไปไหม ฮะ จะได้ดิ ฮะ จะได้คู่คู่เอเวอร์ตันกับเชฟฟิลด์มันเตะเร็ว นะครับหนูก็มองว่าคู่เนี้ยน่าจะยิงกันเยอะ คือฟุตบอลเนี่ยเปิดมาต้นฤดูกาลเนี่ยยิงยิงกัน เยอะพอสมควรนะอืม เมื่อวานเป็นไงหนูบอกแล้วว่าเบรนท์ฟอร์ดกับ กับบอร์นมัธมีโอกาสเสมอ นะ แล้วก็สเปอร์น่าจะ ชนะเบอร์ลี่ได้นะน่าจะมีชัยก็บุกไปชนะ ห้าสอง นะครับแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านเจอฟูลแลมไม่มีปัญหานะฮะ ห้าหนึ่ง เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ซัดแฮตทริกเมื่อวานนี้ซอนก็แฮตทริกนะครับ แล้วก็ คู่ดึก ไบรตันกับนิวคาสเซิล ก็ เจ้าหนู วัยสิบแปดปีเกือบสิบเก้าปีก็ แฮตทริก ไบรตันเปิดบ้าน ยำนิวไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ และคู่ที่ มันตอกย้ำว่าเซียนโกสตันไล่ปุ่มเนี่ยมัน มันเจ๋งแค่ไหน <laughs> ว่ามั่วแม่นแค่ไหนก็คือคู่เชลซีกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับหนูบอกเลยว่า มันไม่ใช่งานง่ายของเชลซี หนูเชื่อว่านักข่าวหลายสำนัก ไม่ว่าจะเป็นเซียนไหนๆก็แล้วแต่นะฮะ ให้กูรูยังไงก็ฟันธงว่าเชลซีจะต้องชนะถูกไหม หนูเนี่ย มีความคิดว่าคือด้วยความคิดส่วนตัวนะต้องบอกก่อนว่าเชลซีเนี่ยมัน มีผู้เล่นสตาร์เยอะคนดังๆก็หลายคนเยอะซื้อตัวก็เยอะ แต่ มันมันเหมือนกับมันเหมือนกับวัตถุดิบที่ดีๆอ่ะเข้าใจไหมมันวัตถุดิบที่ดีๆอ่า แบบสมมติว่ามะพร้าวน้ำอ่ายอดอ่าน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมอย่างเงี้ยอ่าเป็ดปักกิ่งหอยเป๋าฮื้ออย่างเงี้ยไข่ปลาคาเวียร์มันมีวัตถุดิบดีๆๆเยอะแยะมากมาย แต่พอมันมาปรุงเป็นเมนูเดียวเนี่ยมันไม่เข้ากันไงเข้าใจใช่ไหมความรู้สึกหนูนะนี่ความคิดเห็นส่วนตัว คิดว่าเออเฮ้ยเชลซีเนี่ยตัวดังๆตัวดีมันมีเยอะแต่คือมันมาปรุงแล้วมันไม่เข้ากันอ่ะคุณเอา คุณเอาน้ำตาลยอดมะพร้าวอย่างเงี้ยสมมติน้ำตาลสด มาใส่กับไข่ปลาคาเวียร์เงี้ยซึ่งมันก็เป็นมันก็เป็นคิงของของ ของแต่ละด้านของมันล้วนๆถูกไหมเหมือนกันความความคิดหนูนะก็คืออุปมาอุปไมยเหมือนกันนะว่า มันเป็นวัตถุที่ดีวัตถุดิบที่ดีมากแต่ว่ามันไม่เข้ากัน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยเชลซีน่าจะ น่าจะอ่า ติดลมนะครับหนูไม่คิดว่าเชลซีถึงขนาดแพ้นะแต่คิดว่าเออเฮ้ย ฟอเรสต์น่าจะมีแต้มฟอเรสต์น่าจะมีแต้มอาจจะบุกไปยันเสมอแบบเซอร์ไพรส์แต่เมื่อวานนี้เซอร์ไพรส์มากกว่าคือบุกไปชนะ เอ่อเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ ก็ในรอบยี่สิบห้าปีนะฮะอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเมื่อวานนะครับแม่นจริงหรือเปล่าไม่รู้มาติดตามต่อวันนี้นะครับวันนี้มีสามอ่ามีสามเกมนะครับที่จะให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับก็ เอ่อ คู่แรกนะฮะสองคู่แรกตอนหัวค่ำเนี่ยสองทุ่มเตะพร้อมกันนะครับนั่นก็คือคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของวูฟแฮมตัน ในคู่นี้หนูก็ขอไปแบบไวๆนะครับ หนูเชื่อว่าคริสตัลพาเลซเนี่ย คือทั้งสองทีมมีมีมีเกมกลางสัปดาห์ ก็ชนะทั้งสองทั้งทั้งทั้งสองทีมเนี่ยนะฮะเตะคาราบาวคัพใช่ไหม นี่แหละก็ ก็ชนะมาทั้งสองทีมแต่หนูมองว่าคริสตัลพาเลซในบ้านเนี่ยน่าจะยังแข็งอยู่ วูฟแฮมตันนะครับก็ขาดอ่าลาอูลอิมิเนส นะใช่ไหมหนูพูดถูกเสียงถูกไหมที่ขายไปให้แมนซิตี้ นะกองกลางถามว่าขาดแล้วมันกระทบไหมมันก็ไม่ได้กระทบหรอกแต่เพียงแต่ว่า ถ้าส่วนผสมของของทีมนะฮะหนูเชื่อว่ากับวูฟกับคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซดูลงตัวกว่า ดูพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่มากกว่านะครับวูฟยังจะท่อนกระแท่น จะยังไม่ไม่แต่หนูว่าคู่เนี้ย หนูมองให้ว่าคริสตัลพาเลซน่าจะ มีแต้ม นะครับมีแต้มไม่แพ้คาบ้านคริสตัลพาเลซไม่แพ้คาบ้าน อ่ะ มาถึงคู่ลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลกับ แอสตันวิลล่า นะครับอูไนเอมิลี่ก็ก็เป็นของแสดงของเจอร์เกนคล็อปเหมือนกันนะครับแล้วก็อ่า มันมีผลงานที่ดีอ่ะนะฮะ ท้ายฤดูกาลก็เป็นเพราะวิลล่านี่แหละบุกมาทำแสบนะครับเสมอกับพวกเรา ในแอนฟิลด์นะฮะ ชาวดาเดอะคอปก็ <laughs> ก็มีแผลกันอยู่นะครับ อ่ะ ถ้าถามหนูนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่จะได้ลงเล่นนะครับแน่นอนโกอาริตงเบเกอร์อันนี้ขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะครับขออนุญาตเปิดเปิดเปิดดูที่ ของต่างประเทศความน่าจะเป็นนะโอ้โหลิเวอร์พูล วิลล่าชนะสี่นัดติดในทุกรายการ ยิงไปเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ สิบเอ็ด โอ้โหรวมเอเวอร์ตันด้วยเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าเนาะ ขออนุญาตดูตัวผู้เล่นนิดนึงนะครับ อ่ะของต่างต่างต่างประเทศก็ได้นะความความน่าจะเป็นของของของหนูหนูเดาแล้วกันนะฮะ แบ็กซ้ายน่าจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาแน่นอนเทรนต์โกก็เป็นอาริซง เซนเตอร์คู่กลางเนี่ย หนูยังยังยังมั่นใจว่าคล็อปยังไม่น่าจะใช้ควันซ่าแต่ว่า มีโอกาสนะ แต่ ต้องดูอะถ้าเกม ถ้าเกมมันแบบ มันมันขาดแล้ว สมมติถ้าเกมมันขาดนะสมมติว่าเหลือสักเจ็ดสิบ เตะไปเจ็ดสิบนาทีเงี้ยถ้าถ้าลิเวอร์พูลนำวิลล่าสักสามหนึ่งหรืออะไรเงี้ยสองศูนย์หนูว่า ก็มีโอกาสที่ดาวรุ่งอย่างควานซ่าจะลงมาหาประสบการณ์ นะครับแต่แน่นอนถ้าให้หนูเดาสองโจโจเอลมาติดและโจโกเมสนะครับขออย่างเดียวอ่ะขอให้สองคนในร่างทองนะฮะแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็ก็ก็คิดเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ถ้าโกเมสร่างทองก็ยังพอช่วยทีมได้นะครับถ้าโจเอลมาติดสองตัวเนี้ยไม่ติดเลี้ยงไม่ติดแอคอะเนี่ยทั้งโจเอลมาติดกับโกเมสอะคือ มาติดต้องต้องต้อง ดูสภาพตัวเองได้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้ มันไม่ได้แบบพลิ้วถึงขนาดเมื่อสองสามฤดูกาลที่แล้วที่แบบว่าเฮ้ยกูเป็นเป็นเซนเตอร์ที่พอ assist ได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบมันตอนนั้นแล้วอ่ะตอนนี้บอลมันด้วยสภาพร่างกายเขาโรยลาลงไปแล้วบอลมันก็เร็วขึ้น มาติดต้องไม่ไม่ <laughs> ไอ้หายไปหายเอ็ม มาติดต้องไม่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 เก๋านะครับต้องเล่นเป็นทีมมากยิ่งขึ้นโกเมสอย่าเลี้ยงเยอะ คืออยากขยึกขยึกคือบอลให้ถ้าว่างให้จังหวะแรกได้ควรให้ คือสองคนนี้ที่หนูไม่ค่อยชอบเลยคือติดเรื่องแบบเรื่องแอค แล้วก็เรื่องแบบว่าทำเหมือนตัวเองเก่าอะจะจ่ายไม่จ่ายแตะไปหน่อยอ่ะพอได้บอลมาแทนที่จะจ่ายจังหวะแรกในพื้นที่ที่มันว่างหรือเพื่อนว่างอยู่ไม่เอากูต้องรอให้เพื่อนคนอื่นรอให้แบบให้คู่ต่อสู้เข้ามาวิ่งไล่แล้วบีบตัวเองทำให้ตัวเองลำบาก เล่นอาริตงอาริตงโกเมสโกเมสมาติบมาติบอาริตงอาริตงโกเมสโกเมสมาติบมาติบโกเมสโกเมสอาริตงอยู่งั้นนะ ตรงอยู่แค่เนี้ยแล้วมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะแอสตันวิลล่าเนี่ยกลางเขาก็ไวหน้าเขาก็ไว คือถ้าเขาบีบถ้าเขา press เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองลำบาก อ่ะไม่เชื่อลองดูดิอ่ะไม่เชื่อนะ แฟนลิเวอร์พูลเดอะค็อปทุกคนดูที่ว่าหนูพูดจริงไหม โจเอลมาติบกับ โจโกเมสเนี่ยชอบเล่นให้ตัวเองลำบากคือแทนที่จะได้บอลมาไว จ่ายจังหวะแรกในเพื่อนว่างๆไม่เอาต้องแตะหนึ่งแตะหนึ่งสมมติอ่ะยังไม่มาเหรออ้าวกูแตะสอง แตะสองยังไม่อ้าวกูแตะสามต้องมีแตะหนึ่งแตะสองต้องมีแตะนิดนึงอ่ะไม่มีแบบได้บอลมาโป๊ะถ่ายปึ้ง ได้มาโป๊ะแทงปั๊บเนี่ยไม่มี คือสองตัวนี้มันมีข้อเสียตรงเนี้ย คือ นั่นแหละก็ภาวนาว่าอย่าอย่าไปเล่นโชว์เก่าหรือว่า show off เยอะ ตัวแดนกลางก็เอ่อเอนโด นะครับเป็นตัวรับนะครับแน่นอนนะครับก็สองตัวก็เป็นแกรี่แม็คลิสเตอร์แล้วก็เอ่อโซบอสไล ทางซ้ายหนูยังเชื่อว่า บอสจะให้โอกาส หลุยส์ดิอาซนะครับเพราะหลุยส์ดิอาซก็ยิงมาตลอดทั้งสองเกมยกเว้นเกมล่าสุด ทางขวาแน่นอนนะฮะไม่มีใครไม่มีใครไปแทนที่เขาได้นะครับ King of Egypt นะครับนั่นคือโมเนซาร่าหน้าเป้า ถ้าถามหนูมันถึงเวลาหรือยังที่บอสจะให้โอกาสกับดาร์วินนูญเญซคนที่กำลังมี มีกำลังใจมีพลังใจมีพลังกายพร้อมที่จะแบบ เฮ้ยวิ่งสู้ฟัดนะครับหนูว่าถ้าเป็นหนูหนูให้โอกาสดาร์วินนูญเญซเพราะว่านัดที่แล้วแน่นอน เขายิงสองประตูทำให้สาวกเดอะคอปทั้งแผ่นดิน ใจฟูขึ้นมาแล้วมีเรื่องราวคุยกันแบบสามวันสองคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นเขาถ้าถามหนูนะ แต่ถ้าบอสไม่ส่งไม่ส่งดาวินลงก็ก็ก็หนูว่าใจร้ายไปหน่อยนะครับใจร้ายไปหน่อยเพราะคนมันกำลังมาทั้งหัวใจทั้งร่างกายทุกอย่างมันมาพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าวันนี้ดาวินลงเป็นตัวจริงและทำประตูได้อีก จำคำพูดหนูไว้นะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทีมต่างๆ <laughs> หัวเราะทำไม <laughs> แน่นอนนะฮะเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เราไม่ต้องไปเทียบเลยกับเขาอะแต่ ถ้าวันนี้ดาวินลงนะฮะ และ ทำประตูได้อีก มันคือจุดเริ่มต้นของหายนะทีมต่างๆ <laughs> คุณจะได้เจอกับกองหน้าที่ ที่พร้อมมันจะปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะหนูคิดว่าอย่างนั้นนะครับส่วนไอ้ ไอ้ตัวใหม่ไม่ได้ลงอยู่แล้วอะไรนะกราฟินแบกใช่ไหม ไม่ลงแล้วแต่ว่าน่าจะได้น่าจะได้รับได้รับการเปิดตัวที่ที่น่ารักจากแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ให้เดานะครับ ให้เดานะให้เดาเกมนี้นะครับหนูเชื่อว่า ลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้หรอก อ่ะขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้แล้วกันนะฮะแต่จะถึงขั้นเลวร้ายถึงขนาด แอสตันวิลล่าบุกมาเสมอหรือเปล่า ก็ภาวนาอย่าให้เป็นอย่างนั้น นะครับแต่หนูมั่นใจว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้เพราะในแอนฟิลด์มันก็ค่อนข้างที่จะมีความ มนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังแล้วก็มีมีมีแอบมีความยากสักนิดนึงสำหรับทีมมาเยือนเนาะ นะครับต่อให้สถานการณ์เหตุการณ์มันจะเลวร้ายยังไงก็แล้วแต่ หนูเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้นะครับลิเวอร์พูลมีแต้ม ส่วน นะฮะในเขาเรียกอะไรเอมิเรตสเตเดียมหรอหรือเปลี่ยนชื่อยังสนามอาร์เซนอลแล้วกันสนามเหย้าอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลไอ้ปืนโตนะครับนัดที่แล้ว เล่นกับฟูลแลมที่มีสิบคนโดนฟูลแลมตีเสมอ ต่างจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ มีสิบเอ็ดคนนะครับเล่นกับสิบคน ก็สามารถชนะไปได้นะครับแต่เอาจริงตรงเอาตรงๆนะว่าแฟนแมนยูนะครับ ลองลองมองดูเกมของตัวเองดีว่ามันลื่นไหลไหม นะครับมันก็ยังไม่ได้ลื่นไหลถึงขนาดแบบว่าเฮ้ย สวยงามอะเอาเงี้ยมันมันไม่ได้สวยงามถึงขนาดแฟนบอลแบบชอบชอบหรือคลั่งไคล้หรือแบบโอ้โหหลงไหลอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าแต่โอเคได้สามแต้มนะครับสามนัดก็มีหกแต้มนะครับแพ้หนึ่งนัดชนะสองนัด ก็ แต่แฟนแมนยูหนูว่าถ้าคนที่ดูบอลแล้วดูบอลเป็นกลางนะ คุณก็จะรู้แหละว่า มันกระท่อนกระแท่นมันอึดอัดมันอึดอัดเกมมันอึดอัดซึ่งเป็นแบบเนี้ยเกมแบบนี้ลิเวอร์พูลเคยเป็น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มันไม่เป็นนะลิเวอร์พูลก็มีเกมอึดอัดแบบเนี้ยคือแบบจะทำก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็นั่นไอ้นั่นก็เจ็บไอ้นี่ก็เจ็บ นี่ไง จำได้ไหมเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา ลิเวอร์พูล เซนเตอร์ฮาล์ฟเจ็บบ้างกองกลางไม่ครบบ้าง แล้วหัวใจของคนเชียร์มันเป็นแบบไหนตอนเนี้ย เรา Red Army คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นแล้วว่าเมื่อสองสามปีก่อนตอนที่ลิเวอร์พูลกลางเจ็บต้องเอาฟาบินโญ่ลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กหรืออะไรเงี้ย มันเป็นอย่างไร ขอให้คุณโชคดี <laughs> อ่ะถ้าทำฟันธงนะฮะ ฟันธงเหรอคู่นี้ หนูว่าไม่ง่ายนะต่อให้ห้านัดล่าสุดที่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงเนี่ยอาร์เซนอลชนะไปสี่ นะครับเสมอหนึ่งยังไม่แพ้นะห้านัดหลังสุดที่มาเยือนที่ที่เนี่ยอาร์เซนอลไม่เคยแพ้คือคู่เนี้ยมันเก่งบ้านใครบ้านมัน ต้องบอกก่อนว่าอ่ะก็ก็ขอฟันธงว่าอาร์เซนอลมีแต้ม นะครับอาร์เซนอลมีแต้ม ก็หนูก็ไม่กล้าว่าจะพูดว่าอาร์เซนอลชนะขาดเพราะว่ามัน ในใจหนูมันยังไงไม่รู้ตังหงิดตังหงิดเหมือนว่าแมนยู ก็ขอให้ the แฮร์รี่แม็กไวร์ลงนะถ้า the King แฮร์รี่แม็กไวร์ลงอะบอกเลยว่า <laughs> สนุก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะฮะ ให้หนูฟันธงทั้งสามคู่นะครับคริสตัลพาเลซสบายนะครับ ลิเวอร์พูลไม่ง่าย ลิเวอร์พูลไม่ง่ายแต่ก็หนูมั่นใจว่าไม่ไม่แพ้นะครับลิเวอร์พูลมีแต้ม แล้วก็ เออวันนี้หนูหนูมั่นใจว่าให้เจ้าบ้านทั้งสามสามสามบ้านเลยนะครับ อาร์เซนอลลิเวอร์พูล กับคริสตัล นะครับ แล้วก็ถ้าลิเวอร์พูลกับกับคู่คริสตัลเนี่ยหนูหนูมองว่ายิงกันเยอะด้วย หนูมองว่ายิงกันเยอะ นะครับแอสตันวิลล่ามันก็ก็ไม่อูไนเมรี่ก็ไม่ได้มาแบบ ยิงกันเยอะสองคู่เนี้ยแต่ว่าอาร์เซนอลกับแมนยู ไม่รู้อาจจะ เฉือนเฉือนฉิวฉิว นะครับ นะ อ่ะจะแม่นหรือมั่วเดี๋ยวก็รู้นะครับผมเซียนโกสตั๊ดไล่ปุ่มวันนี้ลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาเจอกันหลังเกมนะครับว่าไปคุยคุยกันว่ามันความเป็นไปเป็นมามันเป็นยังไง ว่าเออมันมันโอเคไหมมันมันเป็นอย่างที่หนูคาดไว้หรือเปล่า นะครับ ถั่วพิตาชิโอทำไมมดขึ้นวะ อืม อะไรล่ะอะไรล่ะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นไงพอฟันถูกแม่นไหมก็แม่นไหม แม่นแม่นจุ๊บกัน อ้าวโหแม่นไว้แม่นไว้แค่นี้ละแค่นี้ละ โอ้ยลาไปก่อนเนี่ยลาคุณผู้ชมก่อนเร็วนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโก้นะครับนะเป็นกำลังใจให้กับโก้แล้วก็น้องจ๊อบด้วยนะครับฝากทุกคนกด sub ด้วยนะเดี๋ยวบอกเขาดิบอกเขากด sub ก่อน กด sub ก่อน เก็บกด sub นะ บ๊ายบาย